กับผมนายวิศรุต คุดไกรวันนะครับรองหัวหน้าพรรคไทยธรรมและเป็นโฆษกพรรคนะครับท่านเคยได้ยินคุกมีไว้ขังคนจนไหมครับการประกันตัวหรือการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยผู้ที่มีฐานะร่ำรวยจะได้รับการประกันตัวส่วนผู้ที่มีฐานะยากจนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวคือการประกันตัวจะนำทรัพย์สินมาประกันตัวถ้าหากว่ายังถูกจำคุกและไม่สามารถประกันตัวมาสู้ต่อสู้คดีได้และความเท่าเทียมหรือความยุติธรรมก็จะไม่บังเกิดขึ้นพรรคไทยธรรมเล็งเห็นตรงนี้ว่าถ้าหากว่าทะเบียนบ้านทุกทะเบียนบ้านของประชาชนในประเทศไทยทั้งหมดสามล้านหกแสน ครอบครัวนะครับสามารถจะนำทะเบียนบ้านมาประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยความเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรมย่อมบังเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสามารถประกันตัวเพื่อมาต่อสู้คดี ซึ่งจะสามารถทำให้บุคคลดังกล่าวนั้นนะครับ สามารถพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมจึงควรมีการปรับปรุงจากเพราะฉะนั้นพรรคไทยธรรมจึงจะเข้าไปแก้กฎหมายในประเด็นนี้ในเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยจะไม่บังเกิดขึ้นนโยบายของพรรคไทยธรรมนะครับเจ้าบ้านสามารถประกันตัวลูกบ้านได้ในวงเงิน หนึ่งแสน บาทเลือกพรรคไทยธรรมเบอร์สี่หนึ่งครับเบอร์สี่หนึ่ง